โอเคสวัสดีครับพบกับผม มาเฟคเตเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม world box นั่นเอง อันนี้พรีเมียมนะครับบอกก่อนไม่งั้นคงมีดาวอยู่ตรง มุมขวาบนแล้วล่ะครับ อันนี้เป็นแบบพรีเมียมใช่ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะเลยเนี่ย โดยเฉพาะอันเนี้ยเอาเอาไว้เขาเรียก ก็เนี่ยนี่นี่อ่านเอาเลย เอาเลยอ่านเอาเลย คุณอยากอ่านก็อ่านเอา มันเป็นภาษาไทยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เผาคนแค้นแล้วก็ผมมี โลก สองโลกที่อยู่หลักๆตอนนี้ เราจะไปดูโลกแรกก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน อ่ะเสร็จแล้วนี่ นี่ครับโลก ปัจจุบัน อยู่โลกโลกนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีได้แล้ว แล้วก็อีกสิบเดือน อีกสองเดือนมันก็ นั่นไงนั่นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวก็เจ็ดสิบหกปีแล้วครับ นั่นไงเจ็ดสิบหกปีแล้ว เออเนาะ มามามา หมู่บ้านแรก เริ่มที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้เลยเป็นหมู่บ้านคนธรรมดา คน อันนี้หลักเกณฑ์ของเกมนี้ ผมสร้างคนหมายถึงพระเจ้าสร้างคน แล้วคนสร้างเมืองสร้างหมู่บ้าน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด และต่อมานี่ครับ อันนี้ผมใจดี อันนี้ผมใจดีก็เลยให้ทองเอาไว้ให้ไอ้พวกเอ พวกออก มาอยู่กันตรงนี้กัน นัวเนียกันเลย ดูมีสองอาณาจักรเออ และต่อมา อีกสองหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านคนแคระหมู่บ้านเอลยังไม่มีนะครับหมู่บ้านเอลยังไม่มีนี่ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี นี่ครับ ตรงนี้มีท่าเรือแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านใช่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  ก็ ผมจะมารีวิว โลกผมก็เท่า นี้แหละครับ ถ้าถาม ว่าทำไมไม่อยาก ทำลายโลก เพราะขี้ข้าน เพราะเป็นคนที่ เห็นอะไรสวยๆแล้วมันไม่อยากทำลาย เข้าใจไหมครับ เห็นอะไรสวยๆอีแบบเนี้ยอีแบบเนี้ยอีแบบเนี้ย คือไม่อยากทำลายเลยอะ สิ่งเดียวที่ผมทำได้ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ใส่มาป่า <laughs> อยากใส่ภัยพิบัติฟ้าผ่าเปรี้ยงลงไป แล้วอยากรู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงแต่ ผมไม่กล้า ไป พูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปโลกที่สองกันเลยครับโลกที่สองผมทำไว้ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่อันนี้ นี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ หมู่บ้านคนธรรมดาหมู่บ้านออก หมู่บ้านคนแคและสุดท้ายหมู่บ้านเอลแล้วก็ตรงกลางมีทองกับเหล็กอยู่ใครเอาได้ก็เอาไป ใครเอาได้ก็เอาไปผมพูดแค่นี้แหละ นะ งั้นมาเริ่มกันที่ จะว่าไปผมยังไม่ได้ให้ดู stat ของโลกนั้นเลยนี่นะใช่ งั้นเรากลับไปก่อนดีกว่านะครับกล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 ับเออจบค่อยก็ได้ งั้น นี่ครับ อันนี้สำหรับดูหมู่บ้านคนอื่นว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ทองศูนย์แล้วก็เจ็ดสิบสองอันนี้ผมไม่รู้ไม้แปดแปดสามมีคนห้าสิบหกคนไม่ใช่ห้าสิบหกบ้านนะ แต่แล้วก็ อายุหมู่บ้านสามสิบห้าใช่ชัวร์ มาดูอายุโลกกันครับสี่สิบสามปีแล้วนะครับเนี่ยสี่สิบสามปี เดี๋ยวพอเพิ่มผลเล่นหลังไมค์ก็ร้อยกว่าปีครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี และ ผมควรเออ ทำอะไรดีนั่นสิ ดูความสัมพันธ์กันดีกว่านะครับความสัมพันธ์ของบ้านนี้กำลังเป็นอะไร โอ้โห ก็ ดูดีดูดีดูดี ดูประวัติกันครับ บอกว่าไม่ถูกสร้างแล้วเออ และเดี๋ยวผมจะไปสาย สาธิตของการ ทำลายปุ่มปุ่มปุ่ม ให้ดูเลยนะครับ แบบสุ่มๆนี้เลยครับสร้างเกาะ อืมดูดิ อย่างแรกอันนี้เพิ่มเอ้ย เพิ่มเออเพิ่มขึ้นถูกแล้วดีกว่าเพิ่มอุณหภูมิความร้อนของพื้นที่นั้นๆก็ไปแถวนั้นมันก็จะร้อนช้า จะไฟไหม้ <laughs> อันนี้เย็นแบบหิมะครับ รู้กันดีลดอุณหภูมิและ นี่คือเป็นอย่างแรกสายฟ้า พอใช้บ่อย มากกับการที่ เคลียร์ เคลียร์ป่าเคลียร์ป่าใช่ อันนี้แผ่นดินไหวอันนี้ผมไม่ค่อยใช้เพราะว่า แผ่นดินไหวโคตรเยอะ ต่อมา มันเป็นแรงกระแทกครับอันนี้พายุพายุนี่มันจะอยู่ถาวรนะครับ บอกก่อน เพราะงั้นอย่าไปใช้มันเชื่อผมอย่าไปใช้มันเดี๋ยวพายุมันจะไปเข้าหมู่บ้านของพวกท่านนะครับ ฝน ไฟก็น่าจะรู้กันดีที่มาจากสายฟ้านั่นแหละไฟไฟลงไฟลงไฟเลยอันนี้ อันนี้น้ำกรดอันนี้ลาวาร้อน ส่วนส่วนตัวนี้เป็นมีประโยชน์มากครับอันนี้สำหรับปลูกต้นไม้ เห็นไหมครับปลูกต้นไม้ได้ดีอันนี้ปลูกหิน แต่ว่าปลูกหินในอัน สามอันนี้ ปลูกทองกับปลูกเหล็กอันนี้ต้องเอา หินหินผามานะครับเพราะไม่งั้นมันจะ ปลูกไม่ได้ พวกไม้ปลูกได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ภูเขา ภูเขาน้ำร้อนภูเขาน้ำกรดแล้วก็ภูเขาลาวาอันนี้ก็เป็นเมฆฝนต่างๆโดยเฉพาะอันนี้ ครับ ต่อมา อันนี้ เออเป็น ที เอ็น ที ที่ต้องให้มีคนมาจุดคนที่จุดได้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับโจร โจรสามารถจุดได้ตำตุ้ม อันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูปกติมันอยู่ในน้ำไม่ได้นะครับแต่ อันนี้ได้ นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เห็นไหมครับ อันนี้ มีมเลยครับระเบิดเวลา อันนี้ทุ่นระเบิดอันนี้เป็นของที่สำหรับแกล้งคนนะครับแกล้งคนวางลงไปแล้วก็ปุ่มเกิดเป็นโกโก้คัน นะครับ ชนวน รู้อยู่แล้วครับ พุ จุดไฟแล้วก็ชี้แค่นั้นเอง ต่อมา นี่คือระเบิดใช่ อันนี้รุ่นระเบิดแบบวางสี ใช่ครับระเบิดแบบวางสีสองระเบิดอันนี้ให้ผมเดามันคงไม่ติดไฟแต่อันเนี้ยติด แน่นอนครับ เห็นไหมครับ ติดจะเห็นได้ชัด ต่อมาอันนี้ ระเบิดปรมาณู กดสิครับ ดูครับ ถ้าคุณคิดว่านี่แรงแล้วเดี๋ยว คุณ มาดู พื้นที่ต่อไปตรงนี้เลยนะครับ ต่อมา อันนี้ผมเรียกว่า ระเบิดหลุมดำ เพราะอะไรน่ะเหรอนี่ครับ เกาะหาย และสุดท้ายหลายคนนึกไม่ถึงเลยนะครับ กดเข้าไปดู ซาบอมบ้าซาบอมบ้าในที่เขาว่ามาเป็นซาบอมบ้าของจริงนะครับ แล้วก็ มีอยู่ในโลกใบนี้ด้วยแต่ไม่รู้เขาจะเอาทำลายหรือยังนะครับ มัน เป็นของคนรัสเซีย แต่ว่าลูกอันนี้เราต้องใช้ อันนี้เท่านั้นเลยครับ เพราะอะไรน่ะเหรอ จงดูครับ อย่างนี้ไงครับ ซึ่งไม่ติดไฟใช่ โบลิ่ง ต่อมา อุกกาบาต อุกกาบาตไปตรงตรงนู้นไป ต่อเนื่องหลายๆลูกได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าอันนี้ต่อเนื่องกันหลายๆลูกได้ไหมได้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 แน่นอนครับแล้วก็ รังสีอินฟราเรด และสุดท้าย อันนี้ ใช้จัดการ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆเห็นไหมครับมันจะลบสี่ แค่นี้แหละครับ ต่อมา อันนี้สร้างผืนดิน แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้จะมีอันหนึ่งที่โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่า เนี่ยอันเนี้ยนิ้วพระเจ้าจะลองผู้เล่นหลายคนไม่ใช่ผู้เล่นหลายคนให้คนเข้ามานะครับไม่ใช่แต่มันจะเป็นบอทในการสร้างโลกสร้างอะไร ต่างๆนานานะครับ ใช่ มังกร นี่ครับมังกร มังกรเป็นสิ่งที่ดีครับท่าน เห็นไหมตายเลย <laughs> ตายเลย จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับดีกว่านะครับถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบมากๆกด subscribe ได้ นะครับอย่าลืมกระโดดกระดิ่งกิ้งกิ้งกองแก้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ทำไมไม่ดีเออช่างมัน